ครับมื้อนี้มีวิธีการเพาะพันธุ์ปลา โดยที่บ่ต้องใช้ไฟฟ้าซอยครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราก็สามารถเฮ็ดได้ แค่มีเครื่องยนต์ตัวเดียวนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่ง ครับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตรงกับวันจันทร์ครับพฤษภาคม อีกบ่หลายมื้อครับผมก็จะได้เพาะลูกปลาตะเพียน ผมก็เลยเตรียมการ ตั้งเครื่องมือผมนี่แหละครับ ก็เลยถ่ายทอดไอเดียให้ผู้ได้เข้ามาชม ผู้ได้มาติดตามได้เห็นนำกันครับ ก่อนอื่นครับเราต้องเดินเครื่องก่อน ครับเครื่องต้องดูดน้ำขึ้นมาครับ ขึ้นมาสายตัวนี้ครับ และก็เอามาต่อเข้าในห้องผสมพันธุ์ครับ น้ำมันจะเข้ามานี่ครับพี่น้อง แล้วก็ลงไปในน้ำครับ หูนี่เป็นหูอากาศเข้าไปครับ อากาศจะแล่นเข้าไปในน้ำน้ำครับ มันจะเกิดเป็นฟองครับ ถ้าบ่มีหูนี่ น้ำจะบ่มีออกซิเจนลงไปนำครับ เพราะฉะนั้นขาดบ่ได้ก็คือหูนี่ครับ หูตัวนี้ครับ เพื่อให้อากาศเข้าไปในผสมกับน้ำครับ มันจะเป็นออกซิเจนเฮ็ดให้ลูกปลาบ่ตายครับ ไข่มันผสมพันธุ์มันจะบ่ตายครับ บาดนี้ตัวนี้ครับ น้ำมันจะล้นลงนี่ครับ เวลา เวลาสูบน้ำมาครับพี่น้อง ตัวนี้จะระบายน้ำออก ครับน้ำจะแล่นออกมาน้ำท่อนี่ครับ แล้วก็ลงหนองไปเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ก่อนอื่นต้องติดเครื่องก่อนครับ จะเดินเครื่องประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับน้ำมาแล้ว ลมมันจะเข้านี่ครับพี่น้อง มันจะเป็นออกซิเจนครับ ปลาเราจะบ่ตายครับ มันจะฟักออกเป็นตัวดี บานนี้ตัวนี้ก็ระบายน้ำออกครับ แต่ว่าตอนเฮ็ดอีหลีครับพี่น้อง มันจะมีผ้าโอลอนอยู่นี่ครับผ้าโอลอนกันไข่มันครับบ่ให้ไข่เขา ลอดออกไปนำครับ อันนี้ผมเตรียมการซื่อๆครับบ่ทันได้เฮ็ดจริง เดี๋ยวประเทศจริงผมจะ บันทึกให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้คือวิธีน้ำวนครับ น้ำก็จะออกมาพี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ ครับสาธิตให้เบิ่งคร่าวๆ เดี๋ยวปฏิบัติจริงเดี๋ยวจะ บันทึกถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะประมาณนี้แหละครับ สวัสดี